สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พบกับดิฉันอีกเหมือนเดิมตามเคยนะคะ ในรายการโหนสลิงกับดิฉันสาววิไลคิวยาวเหยียดค่ะ วันนี้นะคะเรามีแพทย์หญิงที่จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในรายการของเรา ให้เกียรติแพทย์หญิงโสภิตจิตโสพลเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภิตอ่าวันนี้นะคะดิฉันอยากจะถามเรื่องการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมในรายการของเรา มีอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะ เพราะว่าเราออกไปเจอโลกภายนอกเจอผู้คนมากมาย การแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นอันดับแรกๆค่ะ ที่จะต้องมีกาลเทศะนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแล้วยังไงต่ออีกคะ
คุณพิธีกรคะ ดิฉันว่าคุณพิธีกรน่ะไม่เหมาะสมเลยค่ะ
ถ้าดิฉันไม่เหมาะสมคงไม่ได้อยู่ในรายการนี้ค่ะ
คือว่าดิฉันจะมาสอนในการใช้ชีวิต แล้วก็อันดับแรกก็คือการแต่งตัว แต่ดูเหมือนคุณพิธีกรจะไม่รู้กาลเทศะนะคะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นวันนี้มันเป็นธีมของเรานะคะ เป็นธีมของเราที่เราจะต้องแต่งตัวแบบยั่วยวนเซ็กซี่นะฮะเป็นแบบอย่างให้กับท่านผู้ชมว่าเออวันเนี้ยคุณโสภิตมาให้ความรู้ จริงๆแล้วเราไม่ควรอาจจะแต่งตัวที่มันดูเซ็กซี่เกินไปอะค่ะเชิญคุณโสภิตต่อค่ะ
นั่นแหละค่ะ การแต่งตัวเนี่ย เวลาเราออกไปเจอผู้ชายหรือเจอคนที่ไม่รู้จักนะคะ เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะคะว่าจิตใจของแต่ละคนนะคะ ที่เราไปเจอเนี่ย เขาจะมีจิตใจยังไง
ค่ะ
เพราะการแต่งตัวอาจจะทำให้บางคนผู้ชายนะคะ เกิดอารมณ์แล้วก็อาจจะมีคดีเห็นไหมคะ คดีต่างๆค่ะ ฆ่าข่มขืนอะไรอย่างนี้นะคะ ฆ่าแล้วก็เอายัดกระเป๋าเอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดค่ะ อันดับแรกก็คือการแต่งตัวค่ะ
อืม แล้วอาชีพล่ะคะ อาชีพคนที่เขาจำเป็นต้องใส่โป๊อย่างเงี้ย มันมันมันทำให้ เอ่อเขาเรียกว่า ดึงดูดผู้ชายที่จะข่มขืนหรือ หรือเป็นสิ่งล่อใจผู้ชายหรือเปล่า
อันนี้นะคะ จะไปห้ามเขาไม่ให้ทำก็ไม่ได้เนาะ เขาก็ทำในส่วนของเขา แต่ว่าถ้าเลิกงานหรืออะไรแล้วก็ต้องมิดชิดในเวลาที่ออกจากร้านนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นสาวกลางคืน
อาค่ะ
ในเวลาที่ออกจากร้านคุณก็ต้องมิดชิดค่ะนะคะ เพราะว่าอาจจะมีลูกค้าที่มึนเมานะ ก็แต่งตัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีลวนลามกันเกิดขึ้นมากเลยค่ะ ดิฉันเห็นแล้วดิฉันเคืองลูกกระตามากเลยค่ะ
คุณโสภิตจะรู้สึกก็จะจิกกัดพิธีกรมากเกินไปนะคะอ่ะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร คุณโสภิตให้ความรู้ว่ายังไงบ้างคะ
เรานะคะให้ความรู้กับเด็กค่ะ ในการที่จะชิงสุกก่อนหามนะคะ หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร อันนี้เราห้ามไม่ได้ เพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็อยากรู้อยากลองนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องบอกลูกบอกหลานนะคะเนาะ ก็ให้ป้องกัน ดิฉันก็บอกกับเด็กทุกคนนะคะ ที่มา
ค่ะ
ที่ดิฉันไปให้ความรู้นะคะว่าเราต้องรู้จักพกถุงนะคะ พกถุง พกถุงไว้ค่ะ เพราะว่าในการป้องกันโรคนะคะ ป้องกันได้ทั้งโรคต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะคะ แล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะนะคะ เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้นะคะ ผลวิจัยออกมาแล้วค่ะว่า
ค่ะ
เด็กนะคะ ท้องก่อนวัยอันควรก่อน สิบแปด นี่เยอะมากกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นะคะ ก็อยากจะให้ดูแลนะคะ ลูกหลานของคุณให้ดีค่ะนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมี เอ่อ เพิ่มเติมอีกนิดนึง คือเด็กสมัยนี้อย่างที่คุณหมอพูดนะคะ
ค่ะ
คือเราไม่สามารถที่จะห้ามในความรู้สึกในความต้องการของเด็กนะได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่มีส่วนในการที่จะให้ความรู้แล้วก็แนะนำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในความให้ความรู้เด็กนะคะ
ถูกวิธี
ใช่ พ่อแม่นี่สำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะ พ่อแม่นะคะ อย่าทำพฤติการที่ไม่ดีนะ เกี่ยวกับเรื่องของ ถ้ามีแม่อย่างเงี้ยนะ แม่ก็อาจจะแบบเปลี่ยนผู้ชายบ่อยอย่างเงี้ย ก็อย่าทำให้ลูกเห็นนะคะทุกคน
ค่ะ
พ่อก็เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าพ่อเนี่ยผู้ชายนะคะ อาจจะแบบมีกิ๊ก มีกั๊ก มีเล็ก มีน้อยอย่างเงี้ย ก็ถ้าลูกเรากำลังเจริญเติบโตนะคะ ก็อย่าทำให้เห็นค่ะ เขาอาจจะคิดว่า อ่ะ พ่อฉันแม่ฉันยังทำได้ แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ต้องทำพฤติกรรมที่ดีให้กับลูกเห็น
เป็นแบบอย่างที่ดีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ พ่อแม่นี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคุณโสภิตจิตโสพลที่มาให้ความรู้แก่ อ่า ท่านผู้ชมในทางเพจของเราในทาง YouTube ของเรานะคะ ยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่เหมาะสมเลยนะคะ
จริงๆแล้วดิฉันก็สวยนะคะ
คุณน่ะไม่เหมาะสมเลยนะคะ คุณพิธีกร ดิฉันน่ะจะต้องเชิญคุณไปสอนพิเศษตัวต่อตัวกับดิฉันแล้วค่ะ
มันเป็นงานค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เป็นแค่งานเนาะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวหลังเวทีก่อน หลังไมค์ก่อน
ไม่ได้ ฉันอยากจะสอนคุณมากเลยค่ะ